ได้รถกระบะนะครับ ราคาไม่เกิน สามแสน ที่สำคัญได้หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ไปเลยนะครับ มา สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถกระบะราคาไม่เกิน สามแสน นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยสำหรับคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสำหรับเจ้าคันนี้กันว่าสวยงามขนาดไหน รถยี่ห้ออะไรปีอะไรมา เริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับสเปคแคบปี สองพันเก้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ สีดำสวยๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับ เป็นเป็นรุ่นเป็นยี่ห้อที่ คนนิยมตามหานะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้าตัวรถนะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสองชั้นนะครับ ให้มาในรูปแบบของโครเมียมสัญลักษณ์ Isuzu เป็นสีแดงอย่างนี้เลย สำหรับไฟหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับ เป็นจุดเด่นของเจ้าคันนี้เลยนะครับสำหรับกันชนหน้านะครับ ก็จะให้ดูรายระบายอากาศใหญ่ ๆ มา พร้อมกับ ชุดแต่งโครเมียมนะครับอ่า มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ สวยมากรถสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ จัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะครับ มีแม็กใส่มาให้แล้วสำหรับไซส์ยางนะครับไซส์ยางสอง สาม ห้าขอบสิบแปดนะครับสำหรับคันนี้อืม นี่เลย ในตัวนี้ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ในกระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สัญลักษณ์ เอส แอล เอ็กซ์ ลืมบอกไปว่า ตัวนี้เป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับอ่ามาดูในมือจับนะครับ มือจับเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดู ท้ายรถกันบ้างนะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับเป็นสองชิ้นนะครับเขาจะให้ไฟเบรกแยกมานะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังนะครับ อยู่ด้วยกันสัญลักษณ์แพลตินัมอยู่ครบสติกเกอร์สเปคแคปอยู่ด้านข้างมีครบนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Isuzu อ่า นี่นะครับสัญลักษณ์ สองจุดห้า ดี ดี ไอ ก็บ่งบอกว่ารถคันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับยังไม่มีกระบะแม็กไลเนอร์มานะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาแต่งซิ่งเขาจะถอดออกมา ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะได้กระบะแม็กไลเนอร์เพิ่มเติมนะครับ ก็ ทางทรงพลรวมยนต์ของเรานะครับ ก็จัดให้ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับอ่า สำหรับภายในนะครับโอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย ได้หน้าจอทัชสกรีนอย่างนี้ไปด้วยก็ของเรานะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลย อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลย อ่าดูส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านแบบธรรมดานะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Isuzu นะครับอ่า หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบ touch screen สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น YouTube มีเชื่อมต่อให้หมดนะครับ เชื่อม Wi-Fi ก็ได้สำหรับคันนี้เชื่อมบลูทูธได้เลยอ่าแอร์เป็นแอร์ manual ปรับมือนะครับแอร์ manual ปรับมือ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า speed ครับเป็นเกียร์เดินหน้า ห้า เกียร์ เกียร์ถอยหลัง หนึ่ง เกียร์นะครับ แล้วก็หัวเกียร์นี่แต่งซิงมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเบรกมือนะครับเป็นแบบมือดึงนะครับอ่า นี่เป็นที่พักไหล่ก็จะมีที่เก็บของให้เรียบร้อยเลย สองชั้นอย่างนี้เลยนะครับสำหรับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีเทาดำสวยๆอย่างนี้เลยอ่าที่บังแดดอะไรมีให้ครบนะครับสำหรับไฟส่องสว่างในห้องโดยสารก็มีมาให้สองที่นะครับ อืม อุ้ยอันนี้เป็นสีฟ้าแบบ แอล อี ดี ด้วย สวยมากภายในคันนี้ สภาพรถถือว่าโอเคเลยเจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมาก เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันด้านหน้ากันเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ Isuzu นะครับ ราคาเพียงแค่ สามแสน บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook นะครับทรงพลรวมยนต์นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับสำหรับ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะตอนนี้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวออกรถศูนย์บาทนะครับ ที่ทรงพลรวมยนต์ของเรานะครับ รับ รับเงินสดนะครับ ไม่มี statement ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าวันที่ เก้า นี้นะครับ ธนาคารนะครับจะปรับเงื่อนไขใหม่นะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถกระบะมือสองนะครับ ก็รีบมาเลยตอนนี้นะครับ เอกสาร ง่าย แต่หลังจากวันที่ เก้า ไปเราไม่รู้ว่าเอกสารจะใช้อะไรมั่งนะครับ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับทรงพลรวมยนต์จัดให้นะครับ วันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมาอัปเดตคลิปต่อไปนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ